มันคือต้นอะไรช่วยบอกที ต้นอะไรนะคะต้นอะไร ต้นเหมือนที่เขาเด็ดตะกี้นะ นะ โอ้ ท่าเรือหมู่บ้านเราเจ้า เรือน้อยเรือนี่นะ พอเรือต้องต่ำกว่าอันถนนเด้อ ถนนนี้มันไม่ไม่ได้เปิดสะพานนะคะ ถนนนี้ไม่มีสะพานเปิดให้เรือข้ามเด้อ เรือจะต้องเล็ก หงหงหง